สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เรามีโอกาสได้มาเจอดอกไม้ดอกรวงผึ้งสวยมากเลยนะคะเพื่อนเพื่อน FC เป็นดอกไม้ ของ องค์พ่อ หลวงของเรานะคะรัชกาลที่10นะคะเป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่10เป็นบุญตาครั้งแรกที่แอตตะวันได้เจอนะคะเพื่อน FC เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าสวยงามขนาดไหนไปดูเลยค่ะ ว้าวเพื่อนๆดูสิคะข้างบน เห็นไหมคะ ว้าว เป็นอะไรที่ อลังการงานช้างมากเลยเพื่อนเราไม่คิดเลยว่าเราจะมาเจอดอกรวงผึ้งนะคะอันนี้มันเป็นความฝัน ของเราเลยนะคะเพื่อนที่เราอยากเจออยากเจอมากๆนะคะ นี่เป็นไม้มงคลนะคะปลูกประดับเป็นไม้ประจำพ่อหลวงรัชกาลที่10ของเราประจำเดือน กรกฎาคมใช่ไหมลูกใช่ไหมพ่อหลวงเราเกิดเดือนนี้นะคะเพื่อนเป็นดอกไม้ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะเป็นบุญตาของเราเลยนะคะเพื่อน FC ว้าวเพื่อนๆเดี๋ยวดูในต้นก่อนเราอยากจะโชว์ดอกไม้ด้วยแล้วก็โชว์อันนี้ด้วยอันนี้ก็เป็น เราพอดีเห็นน้องมารับลูกนะคะเราก็เลยขอโอกาสให้น้องถือกล้องให้นะคะอยากโชว์หน้ากับดอกไม้นะคะเพื่อน โอ้ยนะคะเป็นเนี่ย หอมหอมหอมนะคะเพื่อนหอมชื่นใจเลยนะคะเป็นครั้งแรกของแอดมินนะคะที่เจอนะคะเพื่อน FC อุ้ย เนี่ย หลงมนดอกรวงผึ้งเสร็จแล้วนะคะเพื่อนสวยงามจริงๆเดี๋ยวเราไปดู กล้อง หน้ากันนะคะเพื่อนกล้องนี้ ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวไปดูระบบนั้นดีกว่านะคะเพื่อน FC ไปเลยค่ะ ว้าวเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะลักษณะดอกรวงผึ้งก็จะเหมือน รวงผึ้งเลยเพื่อนๆเนี่ยสีเหลืองนะคะเป็นไม้ประจำรัชกาลที่10นะคะ ไม้ประจำพ่อหลวงของเรานะคะเป็นบุญของเรานะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่แอดมินเจอดอกนะคะ เนี่ยเป็นครั้งแรกจริงๆต้นนี้อยู่ที่ เทศบาลจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีอยู่3ต้นแต่ว่าต้นนี้จะดกมากนะคะเพื่อนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ว้าวนี่นะคะ เป็นโชคดีของเราจริงๆเลย มีอะไรดลใจไม่ทราบนะคะเพื่อนก็ แอดมินเดินเข้ามาโอ้ยสวยจริงๆเพื่อนๆเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะคะ ลักษณะของต้นรวงผึ้งนะคะก็จะเป็นใบแบบนี้นะคะเพื่อน ดูลักษณะใบเขานะคะ เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่าใบออกมาดอกก็จะขึ้นช่อเป็นแบบนี้นะคะ นี่เขาจะบานเฉพาะเดือนกรกฎาคมนะคะเพื่อน ดีนะที่เรามาทันนะคะ ต้นนี้ออกดอกเร็วมาก นี่ ดอกรวงผึ้งนะคะเพื่อนๆซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ฝนอย่าเพิ่งตกนะคะให้ถ่ายเสร็จก่อนเด้อฝนเพิ่งตกเด้อ เพื่อน แถวนี้มีอยู่สามต้นนะคะ อยู่ตรงเทศบาล นะ นี่ อ๋อเพื่อน FC เนี่ย สวยจริงๆนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศดอกรวงผึ้ง แล้วก็ ได้ยินไหมคะข้างนอกมีคนสีสอบเพราะมากเลยนะคะ FC แต่เรามาถ่ายเย็นมากเลยอ่ะ มีแฟลชไหมเนี่ย นะคะเพื่อนเย็นแล้วนะคะเนี่ย แต่สวยจริงๆอ่ะสวยมากๆเลย FC สวยจริงๆเลยดูสิคะ เป็นครั้งแรกนะคะเป็นครั้งแรกที่แอดมินเจอดอกนะคะ เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่เข็นดอกแล้วก็ดกขนาดนี้นะคะ FC ก็มาชมไปพร้อมๆกันนะคะ ต้นรวงผึ้งก็เป็นไม้มงคลนะคะประจำรัชกาล ที่10ของเรานะคะเพื่อน ก็จะเป็นดอกเป็นฝอยนะคะ ดูใกล้ๆกันเลยนะคะสวยงามจริงๆ โอ้ยจริงๆเพื่อนๆสวยจริงๆนะเขาให้เด็ดไหมเนี่ย นั่นนะคะ ดูใกล้ๆนะเพื่อนๆสิ ดูความสวยงามใกล้ๆเลยนะคะ สวยจริงๆนี่ ถ้าใครเห็นใครก็ต้อง หลงมนเลยนะคะ แต่เราเคยเห็นรวงผึ้งแต่ว่าเป็นต้นใหญ่นะคะเพื่อน ออกดอกหอมนะคะแต่ว่าไม่เหมือนกับไม่ดกเหมือนอย่างนี้นะคะแต่เป็นต้นใหญ่ใหญ่กว่านี้นะ ที่อยู่ในป่านะคะ แถวนี้ก็จะมีอยู่เขาปลูกไว้3ต้นเลยนะคะ FC โน่น ต้นนั้นแล้วก็กำลังออกเหมือนกันแต่ว่าไม่ดกเหมือนต้นนี้นะ เกินคำบรรยายเลยนะคะ ฟังดอกไม้เขาเสียงซอไปนะคะเพื่อน สวยจริงๆเลยเพื่อนๆ FC นะคะ มาดูใกล้ๆเลย ใบของเขาก็จะเป็นใบแบบนี้นะคะเพื่อนก็เล็กๆเขาจะปลูกไว้ตามสถานที่ราชการต่างๆนะคะ ก็เห็นอันนี้แหละก็คือต้นรวงผึ้งแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่แอดเห็นดอกของเขานะคะ ก็ถือว่าเรา โชคดีนะ ที่ได้เห็นดอกของเขานะคะ เต็มต้นเลยเหลืองอลามเต็มต้นไปหมดเลยนะคะ อันนี้อยู่ในเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราให้ดู location นะคะ มุมของเทศบาลนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนนี่เขาจะเด่นอยู่เลยนะคะ โน่นนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะช่วงนี้ก็ 18 นาฬิกาแล้วนะคะอันนี้เราได้ความอนุเคราะห์จากน้องมารับลูกนะคะที่นั่งทานอยู่นั้นถือกล้องหน้าให้นะคะเมื่อสักครู่นะคะ แล้วเราถ่ายให้ดูชมรอบๆนะคะเพื่อนอันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็ไปชมต้นไม้นะคะ นะคะ อันนี้ก็บริเวณเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ มีซ้อมรำอะไรแล้วก็เคยมาถ่ายแล้วนะคะเพื่อนข้างเทศบาลเมืองสุรินทร์แล้วก็มีตลาดไนท์นะคะ ให้ชม เดินซื้อของเลือกซื้อของได้ตามสบาย อันนี้ก็ มาเห็นดอกรวงผึ้งสวยงามเลยค่ะ เหลืองอลามไปหมดเลยนะคะ FC นะคะ นี่ อันนี้ต้นนี้กำลังเริ่มออกดอกนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ออกดอกกลับไปนะคะหรือว่ายังไม่ออกดอกดุเราก็ไม่ทราบนะคะ ฝั่งนู้นก็กำลังออกดอก เนี่ยมี3ต้นนะคะเพื่อนกำลังออกดอก นี่ต้นนี้ต่ำๆนี่ นะคะ สวยงามเลยนะคะ FC ดอกเหลืองอลามเลยนะคะ ให้เราได้ชมกัน ถ้าใครอยากชมดอก รวงผึ้งก็มานะคะ อยู่เทศบาลเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ ก็มาได้นะคะ อันนี้เราให้ดูใกล้ๆต้นนี้จะไกลแต่ว่าไม่ เพิ่งออกดอกนะคะ ยังไม่ดกมาก อาจจะ คงจะออกถึงสิ้นเดือนนะคะ ก็แตกจูมดอก เต็มเลยนะคะเพื่อน สวยจริงๆนะ เพื่อน สวย เป็นบุญตาของเราเลยนะคะ เป็นครั้งแรก หรือว่าใครจะเคยเห็นแต่ว่าแอดเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ แอดมินเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกดอกรวงผึ้งนะคะ เจอเต็มๆครั้งแรกนะคะ ถือว่าเป็นบุญตาของแอดมินนะคะ ที่มีโอกาสได้เจอดอกรวงผึ้งในวันนี้นะคะ ค่ะ เพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ พาเพื่อนๆ FC มาชมดอกรวงผึ้งสวยๆนะคะเพื่อน FC เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ จะ ถูกใจแล้วก็ ชอบในความสวยงามของดอกรวงผึ้งในวันนี้นะคะ ในนามโต๊ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ในนามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปเรามีความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปของเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเรา ได้มีโอกาสทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ